กรรมจะทำให้คนมาเจอกัน ไม่ว่ากรรมเราที่มีต่อเขา หรือกรรมเขาที่มีต่อเรา เพื่อมีชีวิตร่วมกัน ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้ววันหนึ่งจะต้องพลัดพรากจากกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ บนเส้นทางการดำเนินชีวิต ไม่มีใครลิขิตให้เราได้ นอกจากเราจะเป็นผู้ลิขิตเอง ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เราก็ควรจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา การมีจุดเริ่มต้นที่ดีจะบ่งบอกถึงความสำเร็จในวันข้างหน้า ชีวิตจะประสบกับความสุขหรือความทุกข์ก็ขึ้นอยู่ที่ใจและการกระทำในปัจจุบัน เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนดังเรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง มีเปรตตนหนึ่ง สารภาพบาปที่ตัวเองได้ทำไว้ว่า กระผมได้ประพฤติผิดทุจริต ด้วยการพูดจาส่อเสียด พูดเท็จ และพูดจาหลอกลวง เพื่อความชิบหายแก่ตนในมนุษย์โลก ผู้ใด ผู้ใดประพฤติทุจริต มีผู้ส่อเสียดเป็นต้น ผู้นั้นต้องจิกเนื้อหลังของตนกิน เหมือนกระผมจิกเนื้อหลังของตนกินในวันนี้ ข้าแต่พระนารทะ ทุกข์ที่กระผมได้รับอยู่นี้ ท่านได้มองเห็นแล้ว บุคคลใดเป็นคนฉลาด มีจิตอนุเคราะห์ผู้อื่น บุคคลนั้น พึงกล่าวตักเตือน ผู้อื่นว่า ท่านอย่าพูดส่อเสียด อย่าพูดเท็จ อย่าเป็นผู้มีเนื้อหนังของตนเป็นอาหารเลย เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ทรงปรารภเปรตตนหนึ่ง ซึ่งได้สารภาพบาปของตนให้พระนารทเถระ ผู้เป็นพระอรหันต์ทราบถึงบาปกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ เพื่อท่านจะได้นำมาเล่าเป็นคติเตือนใจ ให้อนุชนรุ่นหลังได้สำรวมระวัง ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่เชื่อกฎแห่งกรรมตอนยังมีชีวิตอยู่ แต่ไปเชื่อตอนที่ตายไปแล้ว ที่เชื่อเพราะได้ไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนของตนเอง ซึ่งเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้ว จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างไร ก็ต้องยอมรับกฎแห่งกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ทั้งหมด อันที่จริงแล้ว พระบรมศาสดาทรงรู้เห็นเรื่องภพภูมิต่างๆเหล่านี้มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนรก เปรต อสุรกาย หรือสวรรค์ ทั้งนิพพาน ภพสามโลกัน พระองค์ทรงแทงตลอด ทั่วถึงหมด ตั้งแต่สมัยที่ตรัสรู้ ใต้ควงไม้ พระศรีมหาโพธิ์ หากทรงเห็นว่า พุทธบริษัทมีใจละเอียด พอจะรับฟัง เรื่องที่เหลือวิสัย ซึ่งไม่อาจเห็นด้วยตาเนื้อ ก็ทรงเมตตานำมาตรัสเล่าให้ฟัง เรื่องไหนที่สาวกหรือเหล่าเวไนยสัตว์อย่างตรองตามไม่ทัน หรือฟังแล้วอย่างรับไม่ได้ ก็ทรงสงวนไว้ รอช่วงจังหวะที่เหมาะสม จึงจะทรงนำมาแสดง ถ้าหากมนุษย์เชื่อพระราชดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ แม้ยังไปนิพพานไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องมีสุคติเป็นที่ไปอย่างแน่นอน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้ ทำให้ต้องไปสู่อบายภูมิกันมากมาย เหมือนอย่างเรื่องในอดีต ผู้พิพากษา ผู้ไร้ศีลธรรม ต้องยอมรับกรรมในอบาย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร ได้ฟังธรรมครั้งแรก ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่นั้นมา พระองค์ทรงทำหน้าที่เป็นอัครศาสนุปถัมภ์ ได้ถวายวัดเวรุวันวรวิหาร ไว้ในพระศาสนา เพื่อจะได้เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธองค์ และเป็นสถานที่แสดงธรรมให้กับเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ส่วนพระองค์เข้าจำอุโบสถศีลเดือนละหกวัน ชาวเมืองจำนวนมากรักษาอุโบสถศีลตามพระราชา มีโอกาสฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆ ที่ออกบวชตามและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็มาก เป็นพระอนาคามี พระสกทาคามี อย่างน้อยก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ในสมัยนั้นกรุงราชคฤห์มีอริสาวกบังเกิดขึ้นจำนวนมาก พระเจ้าพิมพิสารตรัสถามอมาตย์ข้าราชบริพารที่มาถวายรายงานเรื่องกิจการบ้านเมืองว่า พวกท่านได้รักษาอุโบสถศีลกันไหม ส่วนใหญ่จะกราบทูลว่าได้รักษาอุโบสถศีลเหมือนพระองค์ แต่มีอยู่คนหนึ่งเป็นผู้พิพากษาคอยตัดสินคดีความต่างๆ ตนเองเป็นคนที่มีวาจาส่อเสียด ชอบหลอกลวงผู้อื่น และทุจริต รับสินบนเป็นอาจิน ครั้นถูกพระราชาตรัสถาม ฝ่ายเจ้าหน้าที่คนนั้น เมื่อถูกพระราชาตรัสถาม ก็ตอบเหมือนกันว่า หม่อมฉันรักษาอุโบสถศีลเหมือนกันพระเจ้าค่ะ เมื่อผู้พิพากษาออกจากท้องพระโรง เพื่อนสนิททักท้วงว่า ท่านรักษาอุโบสถศีลจริงหรือสหาย ผู้พิพากษาตอบว่า สหายเอ๋ย ฉันกลัวว่าพระราชาจะไม่ทรงปลื้มพระทัย จึงตอบไปอย่างนั้นแหละ อันที่จริง ฉันไม่ได้รักษาอุโบสถศีลหรอก เพื่อนกัลยาณมิตรได้แนะนำว่า ในเมื่อท่านกราบทูลพระราชาว่าได้รักษาอุโบสถศีลแล้ว ก็ควรจะทำตามคำที่ท่านกล่าวไว้ เพราะนี่เหลือเวลาอยู่อีกตั้งหนึ่งวัน รักษาอุโบสถศีลครึ่งวันก็ได้ ผู้พิพากษาไม่อยากจะขัดใจเพื่อน และเกรงว่าหากพระราชาทรงทราบเรื่องที่ตนโกหกเอาไว้ ก็อาจจะถูกลงอาญา จึงตกปากรับคำ เมื่อกลับไปถึงบ้านแล้ว ไม่รับประทานอาหารเที่ยง เพราะเลยเวลารับประทานอาหารแล้ว บ้วนปาก อธิษฐานอุโบสถศีล เมื่อท้องว่าง เพราะไม่ได้รับประทานอาหาร ตกกลางคืน จึงเกิดเป็นลมในท้อง ภายในท้องเสียดแทงอย่างหนัก เนื่องจากตัวเองไม่เคยฝึกรักษาอุโบสถศีลมาก่อน เมื่อตกดึกคืนนั้น ลมกำเริบ จนทนไม่ไหว แต่ก็ไม่ยอมละเมิดศีล จึงได้ตายลงไปในคืนนั้น ครั้นตายแล้วได้ไปเกิดเป็นเวมานิกเปรตที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ ผลบุญที่ได้รักษาอุโบสถศีลครึ่งวันนี้ ช่างเป็นน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง แม้เป็นเปรต แต่ก็เป็นเปรตชั้นสูง คือได้วิมานเงิน มีนางฟ้าเป็นบริวาร กลางวันจะเสวยทิพยสมบัติเป็นอันมาก ดุจชาวสวรรค์ แต่เพราะตนเป็นผู้พิพากษาทุจริต และพูดวาจาส่อเสียด เมื่อตกกลางคืน กรรมนั้นได้บีบคั้นให้ตนเอง ต้องกลายร่างเป็นเปรต จิกเนื้อหลังของตัวเอง กินด้วยความหิวโหย ในสมัยนั้น พระนารทะลงมาจากเขาคิชกูฏ ได้เห็นเปรตตนนั้น จึงได้ไต่ถามว่า ตัวท่านทัดทรงดอกไม้ ใส่ชฎา สวมกำไลทองคำ ลูบไล้ด้วยของหอม มีสีหน้าผ่องใสงดงาม ดุจสีพระอาทิตย์ อุทัยลอยมาบนอากาศ มีนางฟ้ามาเป็นบริวาร บำรุงบำเรออยู่ เทพอัปสรเหล่านั้น ล้วนสวมกำไลทองคำ นุ่มห่มผ้าที่ขลิบด้วยทองคำ ท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก มีรูปเป็นที่ให้ขนลุกชูชันแก่ผู้พบเห็น แต่กลางคืน ทำไมท่านจึงจิกเนื้อหลังของตัวเอง กินเป็นอาหาร ท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ โปรดบอกให้อาตมาทราบด้วยเถิด เปรตบอกว่า กระผมมักประพฤติผิดทุจริต ด้วยการพูดจาส่อเสียด พูดเท็จ พูดหลอกลวงผู้อื่น พิพากษาคดีอย่างไม่เป็นธรรม คราวที่พูด ความจริงกลับเฉไฉไปที่อื่น ชอบรับสินบนเป็นอาจิน ท่านผู้เจริญ ผู้ใดประพฤติผิดทุจริต พูดส่อเสียดเป็นประจำ ผู้นั้นต้องจิกเนื้อหลังของตน กินเหมือนกับผมในวันนี้ ข้าแต่พระนารทะ ทุกข์ที่กระผมได้รับอยู่นี้ ท่านได้เห็นเองแล้ว โปรดนำเรื่องของกระผม ไปบอกมหาชนด้วยว่า อย่าได้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง โปรดตักเตือนพวกเขา ว่าอย่าพูดส่อเสียด อย่าพูดเท็จ อย่าเป็นเหมือนผู้มีเนื้อหนังเป็นอาหารของตนเลย จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า กรรมทุกชนิดที่เราทำเอาไว้ ไม่ไร้ผล บุญก็ส่งผลเป็นความสุข ส่วนบาปที่ทำเอาไว้ ก็ส่งผลเป็นวิบากกรรม กรรมอันทุกข์ทรมาน สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้ว ใจเราเศร้าหมอง พึงเตือนตัวเอง ให้ละเว้นสิ่งเหล่านั้น อย่าไปยินดีในบาปอกุศล เพราะจะต้องไปเสวยวิบากกรรมยาวนาน ทำให้เสียเวลาในการทำความดี เชื่อตอนเป็น ดีกว่าจะเห็นตอนตาย เพราะตอนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ไม่เกิดประโยชน์แล้ว ดังนั้นเราควรสำรวมกาย วาจา ใจ รักษาให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ กรรมชั่ว แม้เพียงเล็กน้อย ก็ไม่ควรทำ กรรมดี แม้เพียงนิดหน่อย ก็ควรทำอย่างต่อเนื่อง เพราะผลแห่งกรรมดีและกรรมชั่วนั้น เราไม่สามารถหลีกได้ ต่างกันแค่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ฉะนั้นขอให้ทุกท่านอย่าได้ประมาท ให้สั่งสมบุญกันทุกๆวัน ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ